ครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ไต่สัญญาก็อยู่ที่ ท่าเรือนะครับ หัวแหลมปากคลองแกงนะครับ จังหวัดระยองครับผมนี่ครับส่วนนี้เป็นเรือประมงนะครับ จารุวัฒนาของบอสเก่งครับผมลำข้างนอกนะครับ เป็นซับประเสริฐ8ครับผมของนวัดนะครับ แต่ว่าเป็นไต่พี่หมอกานะครับ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หายป่วยนะครับนู่นครับพี่หมอกานั่งอยู่นู่นครับ ก็ไต่สัญญามารอส่งลูกเรือนะครับ ลูกเรือคนไทย4คนนะครับ ที่มากับไต่สัญญานะครับ ก็จะให้ไปฝึกงานกับบอสเก่ง2คนนะครับ ก็จะเป็นพี่ต้อยแล้วก็ออสนะครับ ฝึกงานที่ลำบอสเก่ง ส่วนอีก2คนนะครับ ก็จะให้ไปฝึกงานที่ลำป่าขาวพี่ชายไต่สัญญานะครับ ก็จะเป็นพี่แหลมนะครับ แล้วก็แบงค์นะครับ ไปฝึกงานที่ ลำป่าขาวครับผม ส่วนลำป่าขาวจอดอยู่ข้างหลังนู่นครับ นี่ครับผม โอ้ลำบอสนี่สวยกิ๊บกับซับประเสริฐ8ครับผมเก่งสวยครับนี่ครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าหลังจากที่ออกไปฝึกงานนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะอยู่ได้ไหมนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ลูกเรือชุดใหม่ของไต่สัญญานะครับ ตอนนี้มี4คนนะครับ ต้องการอีก1คนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มาเป็นลูกเรือประมงนะครับ รอบปูม้านะครับ ของไต่สัญญานะครับ ทักแชทหลังบ้านได้นะครับ ติดต่อไต่สัญญาได้นะครับ ทาง TikTok ก็ สัญญาคนทะเลครับผมถ้าเป็นแอปดำนะครับ สัญญาคนทะเลนะครับ ส่วนเป็นเพจก็สัญญาลาพรมครับผม ติดต่อได้ครับผมค่าแรงนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่วันละ600นะครับเพื่อนๆรายได้พิเศษนะครับ ถ้าปู100โลลูกเรือได้100นะครับ ปู200โลลูกเรือได้200นะครับ แล้วก็ทุกอย่างที่เข้ารอบมานอกจากปูม้านะครับ ขายมาแบ่งกันนะครับเพื่อนๆเป็นรายได้ของลูกเรือไม่เกี่ยวกับไต่ไม่เกี่ยวกับเถ้าแก่นะครับ นั่นคือรายได้พิเศษ เฉลี่ยแล้วเงินเดือนแทบไม่ได้เบิกใช้นะครับ ใช้แต่ตังค์พิเศษนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าลูกเรือจะอยู่ได้ไหมนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะออกไปวันแรกนะครับ กว่าจะทำการประมงก็พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเรามาลุ้นอีก 2-3 วันว่าเรือเข้ามานะครับ ว่า มาดูว่าปฏิกิริยาของลูกเรือ จะเป็นยังไงนะครับ ของมีทั้งพี่ต้อยพี่แหลมออสและแบงค์นะครับ ปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆโอ้เรือเล็กวิ่งออกจากฝั่งพอดี วิ่งออกไปแล้วครับ นู่นครับ มารอส่งลูกเรือนะครับผม บรรยากาศครับผม หัวแหลมปากคลองแกงยามเย็นครับ ลำปลาขาวจอดอยู่ข้างหลังนู่นครับ เดี๋ยวไต่สัญญาจะพาไปดูลำปลาขาวนะครับเพื่อนๆไปกันครับ นี่เป็นเรืออวนล้อมนะครับ ข้างนอกนู่นเป็นเรือไดโชกนะครับ2ลำ
เราไม่ต้องห่วงแล้วเวลาไล่เขาจับครับ
นี่เป็นเรือไดโชกนะครับปลดระวางนะครับโอ้โหใหญ่โตมากนะครับ จอดอยู่นะครับ นู่นครับ ลำไต่ขาว อยู่ลำที่3ครับตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่นะครับพี่ชายไต่สัญญาเดี๋ยวเราขึ้นไปหาไต่ขาวกัน เวลาขึ้นเรือต้องคอยระวังนะครับก้าวขานะครับต้องให้มั่นคงนะครับ ชึบ นี่ครับลำปลาขาวครับ ติดเครื่องเตรียมพร้อมที่จะออกกลางทะเลนะครับผม เดี๋ยวเราไปแซวปลาขาวกันพี่ชายไต่สัญญา โดนแซวกินข้าวไม่อร่อย โอ้นี่สุดหล่อซุปเปอร์ลงครับ <laughs> กินข้าวกันยังปลา ทอดปลา นี่เป็นไงครับกินข้าวกับทอดปลาครับนี่ พี่ชายไต่สัญญาครับผม ติดเครื่องนะครับเตรียมพร้อมที่จะออกสู่กลางทะเลครับผม เดี๋ยวเราไปดูท้ายเรือกัน อ้าวใครโทรมา นู่นครับแบงค์ครับอยู่นู่นครับ โอ้นี่ครับดีครับนี่ครับพี่แหลมครับ นั่งอยู่นี่ครับผม โอ้กับข้าวคนเรือ
ปลาโฉมงาม
โอ้ปลาโฉมงามทอด ใครทำเชฟ นี่ครับเชฟ10 ดาวนะครับประจำครัวทุลักทุเลแต่ตอนนี้มาเป็นเชฟของป่าขาวแล้วครับผม ใครทำกับข้าวล่ะเชฟเลย ไป นี่ครับแบงค์ครับนี่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่นี่ครับ แบงค์บอกยังยิ้มได้ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าอีก 2-3 วันเรือเข้ามาจะเป็นยังไงครับผมที่นอนคนเรือนะครับนี่ครับนอนอยู่เปนอนอยู่พื้นนะครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ วิถีคนเรือครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ นี่ครับพี่แหลมครับผม กับข้าวคนเรือครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม